คดีของน้องชาล็อตนะครับ ขณะนี้เราจับกุมผู้ต้องหา รายแรก ได้แล้วนะครับ ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยจากการสืบสวนสอบสวน ในชั้นต้น เราพบว่า มีส่วนในการร่วมกัน กระทำความผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งนี้ นะครับ โดยเราพบว่าเขามีการเดินทางออก นอกประเทศไทย ในช่วงก่อนวันที่ น้องชาล็อตเนี่ยจะถูกหลอก ให้โอนเงิน และหลังจากที่น้องชาล็อตได้มีการโอนเงินไปแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็มีการโอนเงินต่อไปในบัญชีต่างๆ โดยการทำธุรกรรมเนี่ย ติดข้อกำหนดของธนาคารว่าจะต้องมีการ แสดงตัวตนหรือ เค วาย ซี ครับ ทางผู้ต้องหารายนี้นะครับ จากการสืบสวนเราก็เชื่อได้ว่ามีการ เข้าไป เค วาย ซี ให้กับทางกลุ่มคนร้ายคอลเซ็นเตอร์ คือเป็นหนึ่งในกระบวนการ เพื่อให้เกิดการโอนเงินต่อไปยังบัญชีต่างๆครับ ในที่สุดเงิน ก้อนนี้นะครับ ถูกโอนไปยัง บัญชีคริปโตเคอเรนซีหรือเงินสกุลดิจิทัล จำนวนหลายกระเป๋านะครับ หลาย wallet สามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหารายแรกได้ ครับ เมื่อปรากฏเป็นข่าวตั้งแต่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ผู้ต้องหารายนี้ก็ได้หลบหนีจากภูมิลำเนาถิ่นที่อยู่ ทางตำรวจไซเบอร์เราก็ได้สืบสวนจนสามารถ ไปจับกุมตัวได้ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือนะครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ นั้นจับกุม และ เมื่อทำการสอบสวนนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะการสอบสวนเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้มาทำการสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะได้เข้าไปร่วมทำการสอบสวน เบื้องต้นพบว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับ น่าเชื่อว่าเคสนี้เราจะขยายผล ดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิดรายอื่น โดยเฉพาะกลุ่มผู้รับผลประโยชน์ได้อีกนะครับ